สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATHCHANNEL อีกครั้งนะครับผมก็วันนี้ก็กลับมาเจอกันใหม่กับ การ reaction นะครับ เอ็ม วี เพลงเจ้าความรักของแปลนและจัมซึ่งมีคนบอกเราให้ react ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แต่จริงๆเราเก็บไว้เพราะเราจะดู อี พี ที่สิบสามจบก่อน
รอให้จบก่อน
แล้วค่อยมาดูอันนี้เพราะจริงๆเรา
เป็นการเฉลิมฉลองสำหรับภาคสอง
ใช่เพราะเราเห็นว่าเลือกเพลงเนี่ยมันประกอบในอยู่ใช้ใน อี พี ที่สิบสามตอน อี พี จบเราก็คิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวก็เก็บไว้ก่อนแล้วมาดูทีเดียวก็ไม่หนีไปไหนทำอยู่แล้วเพราะงี้ก็ รักมีนแปลน 2wish
เพราะตอนจบอะในภาคภาคภาคสองอะคือเหมือนกับว่าอยู่ๆอะจ๊อบก็ไปโผล่ที่บ้าน
ใช่
คอนโดระหว่างขอตินกับแคนหรอปะพี่ก็เลยบอกเออทำไมถึงมาที่แท้มา
ที่แถมมาโปรโมทเพลง
มาโปรโมทเพลง tie-in
ขายของ
เออขอเวลา airtime ในการโปรโมทเพลง
ไม่ได้มาแบบว่าเออนู่นนี่นั่นหรอแล้วก็มีคนมานั่งฟังด้วยให้แบบให้ให้ให้น้องตินมานั่งฟัง
นี่คือเป็นแขกผู้มีเกียรติท่านแรกที่ได้มาลองฟังสดๆ
การเดบิวต์ของตัวแคนและน้องจ๊อบ ซึ่งจริงๆก็คือน้องแปลนและก็น้องจำ
อืม
<laughs> เป็นการเดบิวต์รอบแรกในซีรีส์ <laughs> เนอะเขาฉลาดเนอะในการหาวิธีโปรโมทเพลง
ใช่ แล้วก็เหมือนแบบพอโปรโมทปุ๊บก็ปล่อยเพลงออกมา
เออ เจ๋งดีเจ๋งดี
แต่พี่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ดู เอ็ม วีนะ
อันนี้ยังไม่ดู เอ็ม วี เลย
ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง
เราได้ยินแต่เพลงอ่ะในก็แก๊กก็แก๊กในในใน อี พี จบ อี พีที่สิบสามอืมแต่เขามีท่าเต้นอยู่เขามีท่าเต้นแบบจึงโจะแต่เพลงมันดูโจ๊ะโจ๊ะหน่อยเนาะมันดูเป็นแบบมันดูเป็นแบบโจ๊ะ
เออ อืมเต้นน่ารักน่ารักอ่ะแล้วก็มีความแบบจงคึมจงคึมอ่ะ
โจ๊ะโจ๊ะอีสานอีสานหน่อย เออเออดูปรุงแบบดูแบบสามช่า
บงชึ่งบงชึ่งนิดนึงอ่ะ
อะไรเงี้ยอืม ก็เดี๋ยวมาดูกันก็ที่เราถ้าใครดูคลิปนี้ก็คงจะผ่านคลิป reaction มาแล้วคือ อี พี ที่สิบสามนะก็ไปดูกันได้นะครับผมว่าคลิปนั้นก็ผู้ชื่นชมน้องไว้เพราะว่ามันเป็น อี พี สุดท้ายเนาะก็
ตอนท้ายๆคลิป
อืมก็ชมน้องไว้ว่าเออน้องเขาเก่งจริงแล้วก็ยอมรับว่าตัวน้องแปนก็เก่งขึ้นมากแล้วตัวน้องแปนเขาร้องแรปได้ไม่รู้ เอ็ม วี เนี่ยในเพลงเนี่ยจะมีท่อนแรปมาดูด้วยหรือเปล่าว่าน้องแปนเขาจะร้องแรปหรือเปล่าเพราะเราเห็นน้องแปนเขาแรปในเพลงบังเอิญรักไปแล้วอืม
อืม อืม ที่ลองรวมกันหลายๆคน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เรามาดูกันต่อว่าเขาจะ ร้องแรปท่อนนี้ยังไงแล้วก็น้องจำเราไม่เคยเห็นเขาร้องเพลงเลย
ใช่
เขาจะเป็นยังไงแต่เขาเหมือนกับเป็นคู่เพื่อนน่ารักน่ารักอ่ะเขาคงจะถ่ายทอดความน่ารักออกมาในอีกมุมหนึ่งของเขาสองคนที่เป็นตัวตนของเขาที่ไม่ใช่ตัวละครตัวเคียนแล้วก็ จ็อบแล้วอืม
ตัวจ็อบ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทาง Millennial Choice นะครับผมที่ผลิตคอนเทนต์แบบนี้ดีๆออกมาให้เราพวกเรารับชมกันนะครับขอบคุณจริงๆครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยกับ เอ็ม วี เพลงเจ้าความรักนะครับของแปลนกับจำนะครับผมประกอบบังเอิญรักสอง
ขอจอใหญ่ด้วยนะ ใครอ่ะ เอามีนมาด้วย
อ๋อ เอาใหม่
ไหม เฮ้ย มีมีนมาด้วย
เป็นเกสเป็นเกส มากันหมดเลยปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน้าก่อนนะ
มองเธอมานานใจมันต้องการเธอแค่เธอแค่เธอคนดี
นี่งานเลมอน
เฟซก็เจอทวิตก็มีโอ้เธอเจ้าความรัก หัวใจมันสั่นสั่นสั่นเพราะเธอ ซับลายเด้อเด้อเด้อรู้ตัวไหมโปรดมาน่ารักไกลๆและเตรียมตัวไว้ จะเอาคนนี้ ซี เอฟ เท่าไรต้องจองยังไงถึงจะได้มา กดไลค์จนมือชา ยังไงก็ต้องโดน อยากได้คนนี้มองแล้วละลายต้องจีบยังไงถึงจะได้ครอง วูบวาบที่หน้าท้อง โอ้ยตาหักลา
มาครบเลยอ่ะ
อืม
เป็นน่ารัก
อยากได้ต้องจองอยากลองต้องเจอเธอนะเธอนะเธองานดี ต้องมีสักวันเปิดใจให้กัน โอ้เธอเจ้าความรัก หัวใจมันสั่นสั่นสั่นเพราะเธอแซบรายเด้อเด้อเด้อรู้ตัวไหมโปรดมาน่ารักไกลๆและเตรียมตัวไว้
ทำไมต้องเดบิวต์เพลงนี้วะตลกเนี้ย
จะเอาคนนี้ ซี เอฟ เท่าไรต้องจองยังไงถึงจะได้มา กดไลค์จนมือชา ยังไงก็ต้องโด
ดูตอนถ่ายอาจจะวุ่นวายน่า
น
เออน่าจะ
ดูอ่ะ
อยากได้คนนี้มองแล้วละลายต้องจีบยังไงถึงจะได้ครอง
วุ่นวายอ่ะ ต้องเต้นไปกันหมดแล้วนะ
วูบวาบที่หน้าท้องโอ้ยตากลา
ตาฮักหลาย
ย ก็เป็นตาหักตาแพงหลายเก็บอาการก็บอไว้เหตุจังใดสีใดเจ้าน้ำมาเป็นแฟน อยากพบกับเธอเป็นไปได้ไหมบอกคักๆว่าอดบ่ไหวให้เฮ็ดอี
มีนี่เต็มที่เนาะ
อืม
หยังกาได้ฉันก็ยอมยอมยอม
จ้างลอยเล่นล้านมาก
จะกินคน ซี เอฟ เท่าไรต้องจองยังไงถึงจะได้มา กดไลค์จนมือชา ยังไงก็ต้องโดน อยากได้คนนี้มองแล้วละลายต้องจีบยังไงถึงจะได้ครอง วูบวาบที่หน้าท้อง โอ้ยตาหักลายโอ้ย ตาหักลาย เตรียมตัวไว้ จะเอาคนนี้ซีเอฟเท่าไร
อ่าซี เอ็ม คนนี้
ต้องจองยังไงถึง
อืม
ขอซี
จะได้มา
เอ็ม คนนี้
กดไลค์จนมือชา ยังไงก็ต้องโดน อยากได้คนนี้มองแล้วละลายต้อง
อุ้ย เอ็ม วี international อ่ะแบบว่า
อืมใส่ภาษาอังกฤษหมดเลยอ่ะ
จีบยังไง ถึงจะได้ครอง วูบวาบที่หน้าท้อง โอ้ยตาหักลาย
โอ้ยตาฮักหลาย
น่ารัก <laughs> อุ้ยน่ารักน่ารัก มันมีความเป็นแบบว่า เอาทุกคนมาเล่น เอ็ม วี ด้วยอ่ะเออมันมีความน่ารักอ่ะ
อืม พี่ว่าแบบมันได้ความแบบสนุกอะแล้วทุกคนเหมือน enjoy อะแล้วทุกคนก็แบบสนุกไปกับการแบบได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เต้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น moment แบบเลี้ยงส่งอะไม่รู้ว่าเออ
จริงจริง แล้วชอบกันเขาไปเอาทุกคนที่เป็นตัวละครหลักเนาะกลับมาครบหมดทั้งมีนเอยทั้งเพิร์ธเอยน่ารักดี
อืม
แต่แต่ถามก่อนมีนนี่เอาเวลาไหนมาทำงานวะคือฉันเห็นงานนางเยอะมาก
แต่เอาจริงๆตอนที่พี่เคยเล่าให้ฟังอะที่พี่เคยทำกับเขาอะ
เออเออเข้าใจเข้าใจ
คือวันหนึ่งเขาวิ่งหลายงานนะแต่ว่า
อืม
energy เขาไม่เคย drop เลย
ใช่คุณ
แล้วเสร็จงานเสร็จนะกลับไปซ้อมเพลงวงกับเพื่อนด้วยนะ
เก่งมากอะคืออารมณ์แบบเออเก่งอะเราเราเห็นงานเขาหูเยอะมาก
อืม น้องเป็นคนตั้งใจทำงานแล้วก็รับผิดชอบงาน
แล้วน้องเขาจะมีเวลามาตาม feedback ตัวเองในทวิตเตอร์ด้วยนะ แล้วก็ยังมามาคอมเมนต์ตัวเองนู่นนี่นั่นคือแบบโอ้โหแบบเอาเวลาไหนวะเนี่ยเก่งเก่งอืม
อืม
ก็อ่ะสำหรับ
อ่ะ
เอ็ม วี นี้ก็เป็นความน่ารักนะคะของตาหักหลาย
พี่ขอชมสองเรื่องได้ไหม
<laughs> อ่ะ
พี่ว่าอย่างแรกเลยนะแปลนอะทำผมแบบเปิดหน้าผากก็น่ารั
น่ารักเออ
กแล้วดูหน้าเด็กมาก
ไม่ชอบแบบเออแบบแบบดูดีกว่าปิดหน้าผากเยอะเลยอ่ะอืมอืม
เออไม่รู้อันเนี้ยคือแบบพี่ชอบส่วนตัวพี่ว่าทรงเนี้ยเข้ากับน้องมากกว่า
ใช่ใช่น่ารัก
แล้วเหมือนหน้าเขา bright สดใสอะไรอย่างเงี้ยแบบเออ
ดูเท่ด้วยอืม
แล้วพี่ว่าแบบเออเขาเรียกอะไรนะ costume ก็ดี costume ที่ใส่เป็น
อืม
hood แล้วเป็นแจ็คเก็ตสีดำอ่ะก็ดูแบบฮิปฮอปนิดนึงแต่ก็มีความแบบสดใสใส่เสื้อแบบมัดย้อมที่เป็นสี
อืม
colorful เนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความน่ารักของของของน้องอ่ะออกมาชัดเจนมาก
อืม อืมอืม
ส่วนอีกอันนึงพี่ขอชมของจำ
อืม
เนื้อเสียงจำมาเป็นคนเสียงแหบ
อืม
แต่ร้องแล้วว่ามันฟังแล้วมันก็โอเคอ่ะมันฟังโอเคเลยอ่ะ
คือเป็นเสียงแหบนุ่มๆแหบหล่อๆมันไม่ได้แบบ
เออไม่ใช่แบบร็อกหรือแบบฟังแล้วแบบ
เออไม่ใช่เออไม่ใช่หล่อแบบ
อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าฟังแล้วแบบน่ารักอะฟังแล้วมันก็เพลินดีอะคือพูดถึงว่าจับสองคนนี้มาร้องเพลงกันเพลงออกมาด้วย
เออเออ เออเออเออ
energy แบบเนี้ยเออมันเข้ากันดี
อืม
chemistry มันได้เหมือนเพื่อนกันแล้วมาออกมา
อืมอืม
entertain ออกมาเที่ยวมาเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
แถมว่าแถมว่าเรื่อง production เอ็ม วี ก็สวยรู้สึกว่า เขาเอาสีจัดจ้านมาอยู่มาอยู่ในสีที่มันดู dark หน่อยได้
อืม
คือมันมีความแบบว่า คือมันก็มีความเป็นผับเนาะ มีความแบบบาร์หนึ่งแต่มันก็เอาสีสดๆมาอยู่ในผับ แล้วก็ยังดูแบบไม่ได้ไม่ได้
อืม มี street บ้างมีดาดฟ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ไม่ ใช่ไม่ดูได้ดูแบบแบบสีฉูดฉาดเกินไป แต่มันก็ยังมีความเป็นสีอยู่มันน่ารักดีในการเลือกสี
อืม
ชอบฉากตอนที่วิ่งมาขึ้นรถสับสำล้ออ่ะ
อ๋อ
เออนั่นน่ารักอันนั้นน่ารัก
แล้ว แล้วเพิร์ธเป็นคนขับ
เออค่ะเอออันนั้นน่ารักซีนนั้นน่ารักดีชอบอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่แบบดูลงตัวดูดูเข้าดีอะไรเงี้ยอืมอืมแล้วก็มีนที่มาเต้น อืมในกับที่อยู่ในผับก็รู้สึกว่ามีนเอยเพิร์ดเอยแล้วก็น้อง
น้องเลมอนอ่ะชื่อเล่นชื่ออะไรชื่อจริงอ่ะ
เขาชื่อเขาชื่ออะไรโออะไรสักอย่างเนี่ยเออเราจำชื่อเขาไม่ได้ก็ก็ก็สามคนก็มาเต้นด้วยก็เออก็แบบเป็นแบบทำให้มันดูครื้นเครงขึ้นดูน่ารักขึ้น
อืม มีเก่งกล้าด้วยมาพี่เห็นไวๆเออ
มีเออมีเก่งกามีน้องมาร์คด้วยใช่แล้วไอตอนที่เขาเต้นกันห้าคนที่เราอยู่ร้านข้าวเหนียวไก่ <laughs> น่ารักนะ
เออขโมยสากอ่ะ
ก็ตัวท่ากันหมด
อืม น่ารัก
น่ารักดีน่ารักดีน่ารักดีอืม
แต่ขอนิดนึงได้ไหม
อะไรกัน
น้องจามาอย่าไอ้นี่บ่อยนางชอบเลิกหน้าผาก
ไม่เป็นไรโบท็อกมีแล้วแหละ
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้นางก็ยังเด็กอยู่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกบางคนจะทำให้เด็กหน่อยจะติดเป็นนิสัยเดี๋ยวจะเห็นร่องรอยริ้วรอยแห่งอารยธรรม
ใช่พี่เคยผ่านน้องจำมาก่อนพี่ชอบเลิกคิ้วแล้วสุดท้ายมันก็มันก็ย่นตลอดสุดท้ายพี่ก็ต้องพึ่งโบท็อก
เออ ไปหาเพื่อนสนิทชื่อโบ
<laughs> ให้โบท็อกให้นะคะ
อืม
อุ้ย
อะไรเหรอ
ไม่ไม่มีอะไรจ้ะ
อะไรเหรอ
ไม่มีอะไร
เธอลองอุ้ยสะดังเหมือนจะตกใจ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เมื่อกี้คิดแล้วมันไปเกินกว่าคำว่าโบท็อก โอเคโอเคโอเคครับก็หวังว่าเดี๋ยวน้องเชื่อว่าน้องจำอ่ะจะหล่อขึ้นกว่านี้อีกตอนถอดฟันแล้วแล้วก็ตอนอืมเดี๋ยวโตขึ้นต้องแบบเข้ารูปกว่านี้
อืม พี่ว่าเขามีเสน่ห์อ่ะเออ
เขามีเสน่ห์ชอบ
พี่ว่าเผลอๆนะรอบหน้าเขาอาจจะได้เป็นคู่รอง
ใช่อยากเห็นอยากเห็นเขาโลดแล่นในวงการอีกอยากเห็นเขาเล่นในเรื่องอื่นอีก
จังหวะเขาดีอ่ะพี่ว่า acting เขาได้อ่ะ
อืม เขาเป็นการเขาดูธรรมชาติเราอยากเห็นเขาอีกอืมอืม
อืม ส่วนแปลนนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่ว่า
เก่งอยู่แล้วอืม
เออความสามารถเขามีแล้วพี่ว่าเขาอะชอบทางดนตรีด้วยแล้วพี่ว่าที่สิ่งที่เขาทำมาออกมาได้ดีเลยนะ
อืมส่วนน้องเพิร์ธเดี๋ยวเขาจะมีผลงานภาพยนตร์นี่กับน้องบาส
อืม หรอ
สักอย่างในภาพยนตร์เออของพี่พจน์อานนท์อืมก็ลองไปติดตามกันส่วนมานี่เราไม่แน่ใจว่าจะมีผลงานอะไรอีกหรือเปล่าแต่มินเราก็เห็นด้วยมินเยอะมาก
แต่ละ จริงแล้วตอนนี้เขาย้ายค่ายค่ายใหญ่งานเขาน่าจะเข้ารัวๆเลยล่ะ
ใช่ เออมินเขาเยอะมากจริงๆก็เดี๋ยวรอรอติดตามกันได้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่มาติดตามกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ได้ครับ
subscribe นะครับช่อง ATHCHANNEL ด้วยแล้วก็ติดตามได้สามช่องทางเนาะมี YouTube Instagram Twitter ก็ติดตามกันได้เผื่อจะติดตามผลงานอื่นต่อไปในอนาคตเนาะก็เผื่อมีผลงานอะไรออกมาแล้วก็จะมา
ครับ
react กันอีกแล้วก็ถ้ามีผลงานที่เกี่ยวข้องกับน้องแล้วเป็นผลงานที่แบบว่าถูกจริตช่องเราพอดีหรือว่า
เราก็จะไปหยิบมา
เราจะหยิบขึ้นมา react เช่นจะเป็นซีรีส์วายหรือที่เราชอบหรือว่าจะเป็นแบบซีรีส์ที่มันสืบสวนสอบสวนหน่อยอะไรเงี้ยก็จะหยิบขึ้นมาให้เป็นผลงานของน้องๆได้ครับผมแล้วก็มาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย